น่าจะมีอีกหลายๆคนนะครับที่ยังไม่ทราบว่า Meta นะครับหรือบริษัทผู้ให้บริการ Facebook นะครับ Instagram แล้วก็ Threads นะครับได้เตรียมนำข้อมูลของเรานะครับไปฝึก Generative เอ ไอ ตัวใหม่นะครับโดยไม่ขอก่อนภายในข้อตกลงใหม่นะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพบน ไอ จี Facebook โพสต์วิดีโอ การเปิดดูโพสต์เนื้อหาตำแหน่งที่เราอยู่ รวมไปถึงข้อมูลที่เป็นสาธารณะนะครับบนโลกอินเทอร์เน็ตอย่าง Digital Footprint นะครับของเรา ตั้งแต่การเริ่มใช้บนโลกออนไลน์นะครับจะถูกนำไปสอน เอ ไอ ทั้งหมดนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับอาจทำให้บางคนกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของตัวเองนะครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำการป้องกันข้อมูลส่วนตัว ไม่ให้ Meta นำข้อมูลไปเทรน เอ ไอ โดยไม่รับอนุญาตจากเราแบบง่ายๆนะครับ และก็ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องด้วยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการยื่นคำร้องต่อ Facebook นะครับไม่อนุญาตให้ประวัติการใช้งานบน Facebook ของเราไปฝึก เอ ไอ ตัวใหม่นะครับ ให้เราไปเปิดเบราว์เซอร์ในมือถือของเรานะครับ แล้วพิมพ์ ยู อาร์ แอล ที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้นะครับ หรือไปคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับ ก็จะปรากฏหน้าจอรายละเอียดนะครับ มีสี่หัวข้อนะครับให้เราเลือกนะครับ แนะนำนะครับให้เลือกข้อสามครับ เมื่อเลือกแล้วนะให้กดคำว่าส่ง หลังจากนั้นนะครับให้เรากรอกประเทศนะครับ ชื่อนามสกุล แล้วก็อีเมลนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดส่ง หลังจากนั้นนะครับให้เราอธิบายสาเหตุหรือปัญหาที่เราไม่สามารถให้ข้อมูลของเรานะครับ หรือนำข้อมูลของเราไปใช้ฝึก Generative เอ ไอ ตัวใหม่ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดส่งเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ รอทาง Facebook จะมีการแจ้งเตือนคำขอที่เราส่งไปนะครับ ก็รอรับอีเมลนะครับ จะใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ วันครับ